สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับ Warishayday EP ที่ 7 นะคะ วันนี้จะมาแต่งเป็นโซนคอกสัตว์กันนะคะ ตัวเองสามารถทำตามเขาได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เริ่มจากนำคอกวัวมาวาง แล้ววัดจากริมทางถนนเว้นไว้ 3 ช่องนะคะ ตรงฝั่งทางขวาทำเหมือนเดิม เว้นไว้ 3 ช่อง พอได้แบบนี้แล้วนำคอกวัวมาวางไว้ทางขวาเว้นไว้ 1 ช่อง ทางซ้าย 1 ช่อง ต่อด้วยคอกหมู วัดจากเดิมนะคะ ต่อจากคอกวัวเว้นไว้ 3 ช่องในแนวเดียวกัน นำคอกหมูมาต่อกันเหมือนเดิมเว้นไว้ 1 ช่องนะคะ พอได้แบบนี้แล้วต่อด้วยคอกแกะเว้นไว้ 3 ช่อง ต่อระหว่างคอกแกะเว้นไว้ 1 ช่องเหมือนเดิมนะคะ ทำให้เหมือนคอกวัวกับคอกหมู ต่อด้วยคอกแพะนะคะ วัดเหมือนเดิมจ้ะ จากคอกวัวเว้นไว้ 3 ช่อง คอกแพะจะเล็กกว่าคอกอื่นๆนะคะ เพราะว่าจะเท่าเล้าไก่ ตรงที่ติดกับคอกแกะและคอกวัว เว้นไว้ 3 ช่องเหมือนเดิมค่ะ แล้ววางให้แนวระนาบเดียวกันนะคะ จะได้เป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ เล้าไก่เราจะเอาไว้ตรงกลางนะคะ โดยการนับจากคอกแกะมา 3 ช่องเหมือนเดิมค่ะ พอได้ 1 คอกแล้ว เอาคอกไก่อีกคอกนึงมาวางเว้นระยะห่าง 1 ช่องเหมือนเดิมค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะใช้เป็นพุ่มดอกไม้นะคะ มาล้อมรั้วคอกสัตว์เราค่ะ นำมาวางแล้วใช้แปรงลากเลยนะคะ รั้วแบบนี้ตัวเองซื้อไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้แปรงลากทีเดียวค่ะ เราจะล้อมแบบนี้ทุกคอกสัตว์นะคะ ตัวเองจะสังเกตได้ว่าจะอยู่ในแนวเดียวกัน ตรงคอกแพะจะมีที่ว่างมากกว่าพื้นที่ตรงอื่นนะคะ แต่ว่าตัวเองจะต้องวางให้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ วัดจากมุมด้านในของคอกวัวและคอกแกะนะคะ จะได้รูปแบบตามนี้นะคะ ต่อไปเราจะใช้เป็นถนนหินปูน วางรอบให้เป็นทางเดินตามคอกสัตว์นะคะ ตัวเองสังเกตจากของที่เขาใช้นะคะ ตัวเองซื้อไว้ได้เยอะๆเลยค่ะ ประมาณ 100-200 เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาตอนมาทำนะคะ ลากทางเดินให้รอบคอกสัตว์เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเรามาเติมตรงคอกไก่กันค่ะ นำคอกไก่อันกลางด้านบนลงมาไว้ด้านล่าง ลากแนวพุ่มไม้ออกมาอ้อมคอกไก่ ตรงพื้นที่ว่างเราจะใช้เป็นน้ำตกนะคะ วางลงไปตรงกลางเพื่อเพิ่มความเป็นธรรมชาติ ต่อด้วยดอกลิลลี่ขาว ต่อด้วยต้นสนหรือต้นไม้ที่ตัวเองมีนะคะ ตรงนี้ตัวเองใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วด้านหลังจะมีที่ว่างนะคะ ด้านหลังเราจะต่อด้วยเครื่องผลิตอาหารสัตว์และแปลงผักนะคะ นำเครื่องผลิตอาหารสัตว์วางลงตรงมุมด้านบนนะคะ ล้อมด้วยทางเดินหินปูน ตามด้วยรั้วคอกวัว วางให้รอบเครื่องผลิตอาหารสัตว์ของเราเลยจ้า ตรงไหนที่ลากไปไม่ได้เราเก็บแล้วค่อยลากไปใหม่นะคะ วางต้นอะคาเซีย วางระหว่างเครื่องผลิตอาหารสัตว์ ต่อด้วยกระถางต้นไม้สีฟ้าวางใต้ต้นอะคาเซีย เพิ่มกองฟางลงไปนะคะ เพื่อให้ดูเหมือนจริง ต่อไปเราจะมาวางแปลงผักกันนะคะ ลากทางเดินหินปูนออกไปให้สุดขอบเลยนะคะ ให้กลายเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้ววางแปลงผักลงไป ตรงนี้เขาจะเว้นช่องว่างไว้นะคะ เพื่อวางต้นไม้ทางเดินดินหรือทางน้ำ แต่ว่าตอนนี้ตัวเองอาจจะยังไม่เห็นนะคะ ว่าเขาเว้นไว้แบบไหน เพราะว่าต้นข้าวโพดบังอยู่ เดี๋ยวเขาไปเกี่ยวออกก่อนนะคะ ตัวเองจะได้เห็นรูปแบบของเขา จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ต่อไปจะนำต้นไม้มาวางค่ะ ตรงนี้เราจะใช้ของตกแต่งตามใจชอบนะคะ เพิ่มแอ่งน้ำลงไปตรงนี้ ต่อด้วยต้นใบไม้ดก ตามด้วยบ่อน้ำเราจะวางไว้ช่วงกลางๆของแปลงผักนะคะ ต่อด้วยต้นสนและทางเดินดิน ตรงนี้ตัวเองสามารถเปลี่ยนใช้ตามของตกแต่งที่ตัวเองมีได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า และนี่ก็คือโซนคอกสัตว์ของเรา